ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในโรงงานเป่าออโต้พาร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน้ำนะครับเข้าแท้งนะครับ ก็สันนิษฐานว่ามาจากตัว oil cooler เนี่ยมันรั่วนะครับทำให้ตัวน้ำเนี่ยเข้าแท้ง อุปกรณ์ที่เราจะมาเปลี่ยนวันนี้นะครับ ก็จะมีปั๊ม 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็น vane pump 2 ตอนนะครับ ตัวหนึ่งก็ตัว piston pump ของยูเกนตามรูปที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นอากาศเข้าระบบด้วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเปลี่ยนน้ำมันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำให้อากาศมันหายไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ทำการล้างแทง flushing น้ำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงมือ เมื่อล้างเสร็จแล้วก็ลงมือเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆ ได้ เปลี่ยน oil cooler ของเก่าออก ใส่ของใหม่ของไทเซอิเข้าไป แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดใครเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นก็สามารถโทรมาปรึกษาทางเราได้เลยทำการเปลี่ยนไส้ปั๊มเอาลูกใหม่ใส่เข้าไป แทนของเก่าที่มีเสียงดัง นี่หน้าตาเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนของยูเกน piston pump และ vane pump นะครับ2ตอน เดี๋ยวเราจะมาลอง run เครื่องกันเลยนะครับผม อันนี้ oil cooler เปลี่ยนเรียบร้อย run เครื่องเนี่ยก็จะดูตัวแอมนะครับเป็นหลักว่ามีปัญหาอะไรกับตัวมอเตอร์ไหม ถ้าไม่มีนะครับ เช็ค alignment ให้เรียบร้อย เรา run เครื่องกันเลย วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ มีปัญหาอะไรก็อย่าลืมนึกถึงผมนะครับ สวัสดีครับ